สวัสดีครับคุณแม่ปุ๊กสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ส
ับ
แม่ปุ๊กสวัสดี
วัสดีค่ะ
มาติดตามแม่ปุ๊กฝันแม่นครับ
ค่ะ
เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกครับมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวไหนครับแม่ปุ๊กเว้าสู่ฟังหนะครับฝันแนวไหนครับ
ฝันไปหาเห็ดนี่ล่ะคงไปคุมื้อหลายแล้วฝัน
ครับผม
หาเห็ดหาไปหามาแล้วเห็นงูใหญ่หยังว่า
งูใหญ่
จักงูหยังบ่จักแต่ว่าโตบักใหญ่
ครับ ครับผม
งูหั้นมีหงอนคือพญานาคนี่
โอ้คือพญานาคเลยบ่ครับนี่
ก็จัง แม่นคือพญานาคนี่ก็จังว่าโอ๊ยจักสิเฮ็ดจั่งใดน้อก็ย้านก็ปานนี้หาเห็ดบาดแล้วมีผู้เฒ่าย่างมาใส่สูทขาว
ครับ ครับ
เลาบอกว่าบ่ต้องย้านดอกเลาว่า
ครับผม
มันมีแนวแก้อยู่งูใหญ่นั่นเลาว่า
ครับ
อิหยังน้อก็เลยว่าส่องเข้าไปนำถ้ำนั่นเลาว่า
ครับผม
ก็เลยส่องไปเห็นขี้เกียจตัวหนึ่งแต่ว่ามีห้าหาง
ขี้เกียจหาหาง
แม่น
ห่วยครับผม
ขี้เกียจห้าหางเพิ่นว่านี่ล่ะแนวที่อันนี้ ที่เฮ็ดให้งูบ่ย้านเพิ่นว่า
ครับอืม
ก็ แนวแก้มันเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าเอ้าขี้เกียจห้าหางสิเฮ็ดจั่งใดน้อก็เลยว่า
ครับ ครับ
จักสิแปลเป็นเลขตัวใดฝันจั่งซี้ล่ะยังว่าบ่เคยฝันจักเทื่อ
ฝันจั่งซี้ เห็นขี้เกียจในถ้ำคันถ้าฝันเห็นขี้เกียจนี่
พ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่ใส่สูทขาวเลาว่า
ดีเดะ ครับ
หั้นแนวแก้งูใหญ่มึงบ่ต้องย้านเลาว่า
ครับผม
ส่องลงไปเอาในถ้ำนั่นส่องเข้าไปเป็นขี้เกียจขี้เกียจห้าหาง
ครับผม
ก็ตีเป็นจั่งใดเกียมก็เก้างูตัวหนึ่งเนาะก็สิหนึ่งหนึ่งหกห้าบ่รึสิจั่งใด
ครับงูตัวหนึ่ง หางห้าหางหกบ่ครับ
หางห้าหางหก
โอ้ครับผม
หรือสิเก้าห้าหรือสิหกห้าบุ
ครับแม่ปุกว่าแนวไหนครับเดี๋ยวแต่แม่ปุก
ก็มักมักเป็นตั้งหกห้าพู้นแหล้ว
หกห้าเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
สามตัว
สามตัวก็สิเอาเป็นหนึ่งหกห้าเลยนะ
หนึ่งหกห้า
จ้ะ
ครับผมนี่ล่ะเอาตามแม่ปุกว่าเนาะครับเนาะ
บ่เคยฝันจักเทื่อ
ทำนี่ก็เป็นศูนย์หาหางนี่ก็เลขสองตัวนี่ตามที่แปลก็เป็นหาศูนย์ก็ได้เนาะ
ห้าศูนย์ก็สิบ่ได้บ่นะคงถ้ำเนาะ
แม่นครับทำ
ถ้ำ
ครับเรื่องแม่ปุกสิว่าแนวไหนครับ
ว่านำเจ้าว่านั่นล่ะคงบ่เคยแปล
<laughs> ครับเอาตามบ่าวแอมนี่ล่ะ
หรือว่าเลขล่างสิห้าศูนย์บ่เทิงๆมันเป็นงูใหญ่เด้อเด้
ครับผมแม่นครับ
คงเพิ่นว่าส่องลงไปในถ้ำน่ะเห็นขี้เกียจขี้เกียจห้าหางนั่นน่ะ
ครับ ครับ
ย้านเป็นทางล่างบ่จักเนาะห้าศูนย์
แม่นครับ ห้าศูนย์ลองเบิ่งครับ
จ้ะ
หรือว่าสามตัวหนึ่งห้าหก
แม่นคิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับ อืมเอาเดี๋ยวให้ทีมงานจดไว้ก่อนครับ
มักนำพร้อม
เอฟ ซี แต่ปูใส่สุดขาวนี่เพิ่นบ่ได้บอกบ่ครับ
บ่บ่ได้บอกเลขเพิ่นแค่บอกว่า แนวแก้งูใหญ่นั่นส่องลงไปในถ้ำน่ะเพิ่นว่า แค่นั้นก็เห็นขี้เกียจ
ครับผม แต่เก่านี่มันสิอยู่บ่ล่ะครับแม่ปุกนี่
ฮ้วยบ่จัก
ตามที่งูนี่ก็เป็นเก่าได้ครับเนาะคิดว่าอยู่บ่ครับ
มันมันก็บ่แน่เดะเนาะลางห่ามาบางหันนั่นบางหันคันแม่นซื้อถูกลืมหั้นเลขออกข้าไปหาเห็ดหลาย
ครับผม โอ้ครับหาเห็ดเห็ดออกเนาะครับคุณแม่
เห็ดออกหลายหลายบ่ได้อยู่
เห็ดหยังครับคุณแม่ปุก
เห็ดเผาะ
อู้ได้หลายบ่ครับ
หลาย
สุดยอดเลยเนาะครับเนาะคุณแตงโมครับคุณน่ะโอ้ยงามๆทั้งนั้นครับเดี๋ยวสิอุดหนุนคุณแม่อยู่ครับ
เลาะหาเห็ด <laughs>
จังไดอีกครับบัดนี้ฝันแนวไหนครับคุณแม่ปุ๊ก
ค่ะเบิดเท่านี้ล่ะจ้ะ
เบิดซ้ำนี่
เบิดซ้ำนี่ล่ะเลขก็แปลเอาซ้ำนั่นล่ะ
พญานาคบ่ พญานาคบ่ครับเป็นงูใหญ่นี่
แม่น
อืม
งูใหญ่มีงอนก็คือว่าพญานาค
ครับผมอันนี้ซ้ำนี่บ่
อุ้ย
ทำสีฟ้าๆนี่บ่ครับ
บ่ซ้ำดอกแต่ว่าหั้นใหญ่บ่ซ้ำตัวนี้ดอก
อืม ครับบ่ซ้ำนี่
บ่ซ้ำดอกแต่ว่าเป็นงูใหญ่บ้านเฮาว่าใหญ่ก็สิใหญ่เติบหั้นล่ะ
อืม ครับ อีกสี่เพิ่นครับ มานอนฟังเลขอยู่ ยืนอยู่เพิ่นครับศาลแห
<laughs> ล่าฝัน
ครับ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 
นั่นเพิ่นแฮ่งไปหาเห็ดผู้ใหญ่เพิ่นแฮ่งมีแนวสิ้
บ่โอ ยสุดยอดสุดยอดครับ
เพิ่นฝันดีเด้อนั่น
ค่ะค่ะเดี๋ยว
อืม นี่ สารแหครับ เอฟ ซี เนาะ แม่ปุกฝันแม่นเพิ่นมาฟังเลขนำกันครับงวดนี้ขอให้มีโชคใหญ่ครับ ต่อก็มีครับ ต่อเงินต่อทองต่อโชคเนาะแม่ปุกเนาะ
ค่ะ
ครับผมเอาตามนี่แหละครับ เอฟ ซี ตามที่คุณแม่ปุกของเฮาว่านี่แหละครับเอาทีมงานจดแล้วล่ะครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับแม่ปุกขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่ปุ๊กขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ปุ๊กกับท่านผู้ชม เห็น จิ้งจกหาหางจิ้งจกหาหางก็เลยตีเป็นเลขหนึ่งห้าหกเห็นอยู่ในถ้ำหาศูนย์ค่ะท่านผู้ชมหนึ่งห้าหกห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะก็ขอให้มิโชคมิลาภกับแม่ปุก ประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ